ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเปิดกล่องนะ ก็มีของใหม่เข้า ก็ เดี๋ยวไปดูกันก่อน รับของก่อนนะครับ ก็ ID แรกเป็น ID ของ ID ของน้องในกิลด์เนาะ ฝากมาเปิด ก็ เดี๋ยวเราไปล่อใจแดงกันก่อนแล้วกัน ก็ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะว่า ของใหม่มีอะไรบ้าง อ้าว เฮ้ย ค้างเอ้ย มา นี่แหละครับ ก็ นี่ของใหม่เลย แกะกล่องที่มากับบอสใหม่เนาะ เนี่ยโอ้โห บอกได้คำเดียวว่า ชิ้นไหนก็ได้ยกเว้นระเบิดเนาะ <laughs> เนี่ย น้องเขาบอกอยากได้โล่ นะ วันนี้ ถ้าเราจะเปิดให้ของดีนะ ส่วนมากที่เปิดได้ก็จะเป็นแบบตัวเด็กๆใช่ไหม แบบการ์ดกากๆ วันนี้เราจะมาลองทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ของใหม่1ชิ้นเป็นอย่างน้อยเนาะ อันดับแรกครับเรา นี่เลยกูเล่นของหนักเลยนะ <laughs> บอกเปิดกล่องทองก่อนจะได้ของดี ไม่จำเป็น นี่ไง นี่ไง บอมแดง โอ้ จิ๊กซอว์โลใหม่ โอ้ย กลแดง ทำไงดีวะ จะโดนด่าไปเนี่ย โห อะไรวะ ผมว่าเราไปเปิดกล่องทองกันดีกว่า <laughs> ขั้นเวลา ดูรางวัล โอ้ย มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห มาคู่เลย จัด โอ้ย เฮ้ย ของม่วงไหนมันเนี่ย ของม่วง ของม่วง โอ้โห ไม่ดีอะ ไม่ดีอะ นี่ดีกว่า อีกสัก5ดอกไป มันชอบให้จิ๊กซอว์งั้นเราเปิดเป็นหน้าจิ๊กซอว์ครับ เผื่อมันจะได้ของม่วง โอ้ โอ้ ระเบิดก็มา โอ้ โอ้ โอ้ไม่ เนี่ย ไอ้นี่ดิ ไอ้นี่ดีกว่า มันต้องมาแล้ว อุ่นๆนะเนี่ย อุ่นๆแล้ว <laughs> ผมอุ่นแล้ว โอ้โห ตาย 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 อย่างนี้นี่ตายอนาถ โอ้ อะไรวะ โอ้ โหแหลกเลย โอ้ไม่ได้อะไรเลย จะไป มันน่าจะออกยากมากเนาะ อ๋อบอมไม่มาวะบอมเทามาวะ เนี่ยโอ้โห นี่เนาะ ก่อนอื่นเนี่ยผมมาเปิด ID เด็กก่อน อู้โอ้มาป่าก็มา ก็เดี๋ยวค่อยไปเปิด ID ตัวเอง <laughs> โคตรชั่วสารชั่วมาก ทำไมของขาวมันมาง่ายจังวะ โอ้ ก็ หรือว่าแม่ง ทำตัวจนไม่พอวะ โอ้ตายแล้ว เอ๊ก็ต่ออีก ID หลักแต่ ID แท้งเองแล้วกันโอเคครับ <coughs> มา ต่อกันที่ ID หลักครับผม เมื่อกี้ใช่ไหมถอดแหวนโอ้สัญลักษณ์กิวปีกใส่คาร์ดทุเรศ ปืนก็เอาออกยังไม่ได้รอบนี้นี่มา ทำตัวจนขนาดนี้มันต้องมาสักชิ้นแหละ โอเคครับมา ของทองพอวะ ผูกติด เปิดที่ผูกติดเนี่ย60 ดอก ลุยกัน อะไรเนี่ยทำไมมันแหลก โอ้โห เปิดสัก10 ดอกเนาะ ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยสลับไปเปิด กล่องแท้งหนึ่ง สัก2 กล่องไหมโอ้ ไม่ได้เลยว่ะ นี่เลยอ่ะ เนี่ยผมยังมีความหวังเล็กๆที่จะได้บัตรไอจิ๊กซอว์บาตูก้าอันไหนวะอันไหนวะ โอ้ถ้าได้บอกเลยแบบ ทำคลิปอัพบอมแน่นอนอู้อะไรวะ นี่ฉันนี่ก็ได้มั้ย มันอ่ะ โอ้ อีกดอกมา คำว่าเจ๊งมันน้อยไป ดู โอ้ไม่ได้อะไรเลยอะไรเดี๋ยว โอ้ของแท้ง โอ้โห เอาอีก10 ดอกมา โอ้ โอ้โห สุดยอด นี่มันของแร่ชัดๆโอ้ไหวละไหวละไอ้เหี้ยของใหม่ก็ไม่ได้จิ๊กซอว์ของม่วงก็ไม่มี อะไรวะ มาที่เธอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย กูซีดมาก <laughs> อะไรทำไมทำร้ายกันได้ลงคอ โอ้โหแร่อ๋อตาย นี่มาแทงกันดีกว่า โอ้โห บอกเดี๋ยว โอ้โหอะไรก็ได้หนังสือบอส ใช่ โอ้โหสุดยอด ตอนนี้นี่ อยากจะร้องไห้มากโอ้โหไม่มาเลยว่ะ เนี่ยไม่มาเลยว่ะ
มึงไม่สัญญาณปะ
เนี่ยอยากได้อันนี้ก็ได้มา ของใหม่ไว้เดือนหน้าอ่ะ
ถาม
โอ้
การแลน
ขอแค่2ชิ้นเท่านั้น โอ้ย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยว
แลนบนบอร์ดเมนบอร์ด เปลี่ยนเมนบอร์ด ซื้อเพิ่มมาใส่เลย
โอ้โหไม่มาเลยว่ะ ไอ้เบอร์เด้ย อุ้ยอ๋อได้เขาอาย <laughs>
ไขควงอยู่ไหน